รับรถแล้วหนึ่งคันนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ พี่จิ๊บและพี่ฝ้ายนะคะ วันนี้มารับรถป้ายแดงนะคะ Isuzu มิว เอ็กซ์ ค่ะ หนึ่งจุดเก้า Elegant สีขาวมุก ออกสู่ถนนเรียบร้อยแล้วนะคะ หนึ่งคัน ต้องขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ ลูกค้าคุยกับปลื้มนะคะ ทางออนไลน์แฟนเพจปลื้มนะคะ แล้วก็เข้ามาคุยรายละเอียดกับปลื้มที่โชว์รูม ทางนี้ก็นัดคุยรายละเอียดนัดจองนะคะ แล้วก็ส่งมอบรถเรียบร้อยแล้ว ก็ส่งมอบหลายคันนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจรถนะคะ แล้วก็อยากมีภาพสวยๆ บรรยากาศรับรถสวยๆแบบนี้นะคะ โทรสอบถามเข้ามาที่ปลื้มได้เลยนะ ระยองอีซูซุเซลค่ะ สาขาสะพานสี่ปลวกแดงค่ะ